สวัสดีค่ะชาวลัคนากรกฎนะคะ ราศีกรกฎทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายนะคะในเรื่องของงานเด่นเลขนำโชค ครึ่งปีหลังนะคะ ซึ่งก็เป็นการทำนายนะคะให้ผลในช่วงประมาณ หก เดือนด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งทำนายในเรื่องของงานเงินสุขภาพโชคลาภและมีเลขนำโชคให้เหมือนเดิม การทำนายครั้งนี้อยากให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปนะคะ อะไรที่เป็นการให้ระมัดระวังป้องกันจากไพ่เนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้นะคะ ไปใช้ในการตัดสินใจ เรื่องใหญ่ๆนะคะ ในการตัดสินใจเรื่อง ใหญ่ๆ ในเรื่องการเงินการลงทุนอะไรอย่างนี้นะคะ เงินจำนวนมาก การเรียนที่สำคัญ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น เพราะพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่าง ส้มฝากติดตามส้มในทุกๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok นะคะ Facebook และโดยเฉพาะในเพจ เพราะในเพจจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ ในช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนของทุกเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ฝากกดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะคะ เป็นการไลฟ์สดถามตอบแบบนี้ได้เลย แล้วก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ส้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกๆคลิปราศีของคุณ โอเคค่ะ สำหรับชาวกรกฎนะ ชาวกรกฎเนี่ย ส้มต้องบอกว่าดาวดีๆอ่ะ นะคะ มาอยู่ใน เรือนดีๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ ดาวพฤหัสบดีแล้วนะคะ ก็มาอยู่ในเรือนศุภะ นะคะ แล้วก็ อย่างราหูซึ่งเป็นเทวีโชคเนี่ยก็มาอยู่ในเรือนกัมมะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆอย่างจริงๆเนี่ยมันอาจจะเริ่มฟื้นตัวตั้งแต่ตอนนี้แล้วด้วยนะคะนะ แต่ก็ด้วยความที่ว่ายังมีเสาเล็ง ชาวกรกฎยังมีเสาเล็งดวง เพราะว่าเสาอยู่ที่ราศีมังกรซึ่งอยู่ตรงข้ามในเรือนปัตตนิ ในเรื่องของการทำงานอาจจะต้องต้องทำอะค่ะ คือรอ รอเงินไม่ได้นะ ชาวกรกฎรอเงินไม่ได้ นั่งรอเงินเฉยๆไม่ได้นะคะ นั่งรอเงินเฉยๆไม่ work ค่ะ เพราะว่าในเรือนลาภะเดี๋ยวก็จะมี มฤตยูเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นระวังความโลภการอยากได้เงินง่ายๆ ตรงนี้ค่ะ ไม่โอเค ต้องทำค่ะ ต้องทำ ต้องเหนื่อยหน่อย ต้องลุก ต้องลุกแล้วอ่ะ คือแบบ คือถ้านอนอยู่อะไรอยู่ไม่ได้เงินค่ะ ต้องทำงานนะคะ ในเรื่องของโชคลาภส้มก็ต้องบอกว่าในบางคนนะคะ ที่มฤตยูหรือว่าราหูทำมุมกับพื้นดวงดี เขาก็มีโชคลาภมากมายนะคะ แต่สำหรับในบางคน ถ้ามีพื้นดวงไม่ดีนะคะ แล้วก็ไปเจอกับมฤตยูด้วยแล้วราหูด้วยเนี่ย มันก็อาจจะไม่โอเคได้ เพราะฉะนั้นส้มจะต้องบอกเลยว่าโดยรวมชาวกรกฎอะส้มอยากให้ทำ ถ้าคุณทำคุณได้แน่นอน ต้องทำด้วยมือ นะคะ ต้องขยันทำด้วยมือ แล้วจะถูกโฉลกกับดาวเสาร์นะคะ นะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีอาทิตย์เข้ามาในเรือนชะตาของคุณด้วย แล้วเดี๋ยวก็มาอยู่ในเรือนการเงินของคุณด้วย เพราะฉะนั้นเงินใหม่งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ รถใหม่บ้านใหม่นะ บางคนพื้นดวงชะตาดี พออาทิตย์เข้ามาแล้วก็แหม โป๊ะเชะอะไรประมาณนี้นะคะ ได้มีรถใหม่บ้านใหม่มีเงินใหม่ประมาณนี้เลย อ่ะโอเคค่ะ มาดูกันที่ ไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากใบแรกนะคะ ก็คือเป็นในช่วงของ พฤษภามิถุนายนนะก็ช่วงนี้เลย นะช่วงนี้เลย มีความสุขนะคะ นะส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของความสุขทางใจ ในเรื่องการเงินส่วนใหญ่จะมีภาระมากเกี่ยวกับคนรอบตัวใกล้ชิด แต่ความสุขทางใจมีเยอะ การทำงานร่วมกับคนอื่นโอเค การทำงานเป็นทีมโอเค นะคะ การที่ครอบครัวให้กำลังใจไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ตาม ค่อนข้างดีค่ะ มีความสุขต้องบอกแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็ได้เหมือนได้อยู่กับบ้านอยู่กับช่องหรืออาจจะได้โยกย้ายกลับมาใกล้ชิด ครอบครัวคนที่บ้านอะไรแบบนี้ ค่อนข้างมีความสุข นะคะ ในช่วงมิถุนา มิถุนาไปแล้วเนาะ กรกฎาสิงหานะคะ ในช่วงกรกฎาสิงหาสิ่งที่ต้องระวัง เราอาจจะจบกับธุรกิจอะไรบางอย่าง กำลังอยากจะเริ่มใหม่ละ นะ มีการจบแล้วมีการเริ่มใหม่ จบกับธุรกิจที่ไม่ให้ผลกำไร ไม่ไปต่อแล้วงานนี้หนักเกินไปไม่เอาแล้ว นะคะ ก็จะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาเลยนะคะ คือบางคนถ้าว่างงานก็คงจะไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เดือนหรอก เอาจริงๆอะนะนะคะ สุขภาพ การงานมีส่งผลต่อสุขภาพนะคะ ในช่วงกรกฎาสิงหา แล้วในบางคนก็คือ หางานใหม่เริ่มใหม่เลย หรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคุณก็โอเคบ๊ายบายละ ไม่ไหวละ อยู่ก็สุขภาพเสียหายนะคะ ประมาณนี้ บางคนอาจจะมีโชคลาภนะคะ โดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะในช่วงเดือนเอ่อ กันยาตุลา โดดเด่นมาก มีโชคลาภให้ชื่นใจ บางคนได้ gift voucher บางคนคือแบบได้คูปอง หรือบางคนชิงโชคอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่โชคลาภที่แบบ เงินก้อนนะ เพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ย ต้องเอาพอประมาณนะคะ อย่าเยอะมากเกินไป อย่าให้เดือดร้อนตัวเองและผู้อื่น เอาพอประมาณ เพราะว่ามันจะมีให้ชื่นใจประมาณก้อนหนึ่ง แต่ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่พื้นดวงนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะนะคะ บางคนได้น้อย บางคนได้เยอะ นะคะ แล้วก็ที่โดดเด่นมากๆอีกก็คือ จะมีรายได้เสริมรายได้ใหม่เข้ามาอย่างที่บอก ถ้าคุณนอนอยู่เฉยๆคงไม่มีมานะคะ แต่ถ้าคุณหา อาจจะทำอันนี้ ค่อยๆลงทุนอันนี้ ทำโปรเจกต์ใหม่งานใหม่งานเสริมมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะเงิน นะคะ หรืออาจจะมีโอกาสฟรีแลนซ์นะ ถ้าไม่หยุดทำงาน มี ศักยภาพ ที่ ใครๆเขาก็รู้ว่าเราก็ทำงานมาโดยตลอดนะนะ โอกาสก็จะเข้ามา โอกาสเงินใหม่เงินเสริมจะมีเข้ามานะคะ รถใหม่บ้านใหม่ค่ะ นะคะ ในบางคนนะ ของใหม่นี่ก็คืออาจจะเป็นงานใหม่ก็ได้ โปรเจกต์ใหม่ก็ได้ รถใหม่บ้านใหม่ก็ได้เช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีงามมากนะคะ หนึ่งเหรียญเนี่ย แล้วคุณก็จะค่อนข้างที่จะแบบละเอียดละออ ในการใช้จ่ายเงินได้ดี วางแผนในการใช้จ่ายเงินได้ดีค่ะ ประหยัด ต้องบอกแบบนี้นะคะ เออ นะคะ มีความแบบมัธยัสถ์ก่อนใช้อะไรก็คิดนะคะ สภาพจิตใจของคุณเป็นยังไงบ้างนะ ความคิดของคุณในเรื่องงานเงินนะ สำหรับชาวกรกฎ อยากรวยนะคะ อยากรวย อยากมีคนช่วยเหลือนะคะ อึดอัด คับข้องใจ มันมีเรื่องของหนี้สินระยะยาว หรือมีเงินที่เราจะต้องไปใช้จ่ายอยู่ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราอยากหาหนทางที่ทำให้เราได้เงินมากกว่านี้ มันอึดอัดใจในจุดที่จะอยู่ก็ได้นะคะ เราอยากมีเงิน เราคิดว่าถ้าเรามีเงินเราคงสามารถออกจากจุดเดิมได้หรือทำอะไรได้ทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่คุณคิด อยากรวย อยากมีเงินไวๆ ประมาณนี้ อยากเป็นคนที่ร่ำรวย หรือมีคนมาเปย์เราก็ได้นะ ใน ในบางคนอยากรวยเอง ในบางคนอาจจะอยากให้มีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชู เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันใน ในจุดเดิมมันรู้สึกอึดอัด มีเรื่องที่ทำให้อึดอัดคับข้องใจนะคะ ประมาณนี้ หรืออยากให้มีคนมาช่วยเหลือให้ออกจากจุดจุดเดิมอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ในเรื่องของช่วงปลายปีเลย บทสรุปคือช่วงพฤศจิกาธันวานะคะ The Magician หัวกลับ เราจะรู้สึกว่าช่วงนั้นอาจจะรู้สึกคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะ หรือระวังการโดนหลอกโดนโกงในเรื่องเงินนะ หรือเรารู้สึกว่าไอเดียอะไรต่างๆ เราคิดไม่ค่อยออกอาการมึนหัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มา ดูแลตัวเองเยอะๆเนาะนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกาย สภาพจิตใจเยอะๆนะคะ เอ่อ มันจะรู้สึกเหมือนเราโดนเอาเปรียบ บางทีในการทำงานเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราเหนื่อยอยู่คนเดียวเลยนะคะ คนอื่นไม่เหนื่อยเท่ากับเราอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม หรือมีความรู้สึกว่าเราทำอะไรก็มันก็ไม่ค่อยเข้ามือ ช่วงปลายปีนะ สาเหตุอาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้ฟังหรืออ่านหรือหาข้อมูลในสิ่งที่เราทำไม่ได้ละเอียดมากพอเหมือนช่วงกันยาตุลา เราอาจจะเผลอนะคะ ไม่รอบคอบหรือว่าไม่ศึกษาหาข้อมูลอะไรให้ดี แม้กระทั่งเรื่องคน เรื่องเอกสารสัญญานะคะ การที่จะทำอะไรใหม่ๆ เราไม่ได้ เราไม่มีเวลาที่จะไปค้นคว้าหรือไม่สนใจที่จะค้นคว้าหาข้อมูลอะไรใหม่ๆ หรือไม่สนใจที่จะเรียนรู้ ทุกอย่างมีเหตุผลของมัน เพราะฉะนั้นให้ละเอียดรอบคอบหาข้อมูลให้ดีนะคะ นั้นโดยเฉพาะในช่วงพฤศจิกาธันวา อยากประสบความสำเร็จในเรื่องใดต้องเรียนรู้ต่อเนื่องนะคะ อยู่ดีๆคิดแล้วไม่ได้เรียนรู้ต่อแล้วมันการต่อยอดพัฒนามันก็จะคิดออกยาก เพราะฉะนั้นไปเรียนรู้ก่อนไปเปิดตาให้กว้างๆ ดูให้เยอะฟังให้มากประมาณนี้นะคะ เอิ่ม สิ่งที่จะต้องระมัดระวังอีกในช่วงปลายปีคือการที่ตัวเราเองรู้สึกว่าเราอะเก่งแล้ว แล้วเผลอไปแนะนำ ด้วยความที่ อาจจะในบางคนอาจจะเป็นเรื่องของอีโก้นะว่าเราเก่งอะแต่ในบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องที่ว่าเราหวังดีกับเขานะ เออ เราหวังดีกับเขาอะ แต่ ในระดับหัวหน้าหรือคนที่อายุมากกว่าเขาอาจจะคิดว่าเราแบบกันซีนหรือเปล่า เออ เขาอาจจะไม่ชอบเรา เพราะฉะนั้นก็แสดงออกหรือพูดเฉพาะในสิ่งที่เขาถาม แค่นั้นก็พอละ เออ นะคะ อะไรดีๆเก็บไว้ใช้กับตัวเราเองดีกว่า ประมาณนี้ ส้มไม่ได้ไม่ให้แบ่งปันนะ ถ้าเกิดว่าเกิด เกิดว่าคนถามอยากรู้อะไรจากเราอันนั้นเราตอบได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยากรู้อะไร ก็เพลาๆเรื่องการแนะนำไปนิดนึง โดยเฉพาะคนที่เขาอยู่ในระดับที่สูงกว่าเรา ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ในเรื่องของคนใกล้ชิดนะคะ ของชาวกรกฎนะ ผู้ที่มีอิทธิพล ให้ระวังชาว ธาตุน้ำ ระวังชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือใครทำงานกับหุ้นส่วนคู่ครองอะไรประมาณนี้ อาจจะมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำตามไพ่นะคะ ใจเย็นๆ จะคุยอะไรกันต้องใจเย็นๆ ระมัดระวังการเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ ในส่วนของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนั้น ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ Queen of Wands นะคะ คือเขาเป็นคนที่เป๊ะ แต่เขาไม่ได้เกลียดเรานะ เขาเป็นคนเป๊ะ เป็นคนละเอียด เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนเก่งนะคะ รับฟังเขาเยอะๆ หรือดูไอเดียอะไรจากเขา ประมาณนี้นะคะ ฟังเขา เขาเตือนอะไร เขาสอนอะไรเนี่ย รับฟังเยอะๆเลยนะคะ ถือว่า ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะ ได้เจอคนประมาณนี้นะคะ สามเหรียญ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ จะมีการดีลกันในเรื่องของเอกสารสัญญา ตัวเขาเองอาจจะมี การขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากชาวกรกฎหรือ ชาวกรกฎไปขอความช่วยเหลือจากเขา ซึ่งก็จะดีลกันได้ดีนะคะ ถือว่าคุยกันได้ดีลงตัวในเรื่องผลประโยชน์หรือทางธุรกิจนะคะ ปัญหาและอุปสรรค คือเงินเข้ามามีเยอะแต่คุณเป็นสายเปย์ระมัดระวัง ความเมตตา หรือการที่เรารู้สึกว่าเรากลัว ว่าเขา จะไม่ยอมเป็นเพื่อนกับเรา จะไม่รักเรา ถ้าเกิดเราไม่ช่วยเขาในเรื่องเงินเรื่องทอง ส้มการันตีนะคะว่า ถ้าเกิดว่าเราให้เขายืมอันนั้นน่ะ เขาอาจจะหายไปแน่ๆนะ แต่ถ้าไม่ให้เขายืมเขาอาจจะไม่หายนะ นะคะ อย่าให้เงินเพราะว่าเราอยากให้เขารักเรา อย่าให้เงินเพราะว่าเราเกรงใจนะคะ ความเมตตาอะไรก็ตามเราควรให้กับคนที่เขาเคยมีให้เรา คนที่เขาไม่เคยมีให้เราก็เพลาๆไว้ก่อน ถ้าเราให้แล้วเดือดร้อนเราในภายหลังอะนะคะ ให้เรามาระวังเรื่องการเปย์ความใจดีไว้ด้วย ประมาณนี้เลยนะคะ สุขภาพเนาะ สุขภาพของชาวกรกฎนะคะ ระมัดระวังเลยคือเรื่องของหลังไหล่ นะคะ เรื่องการเดินทางอะไรต่างๆ เรื่องกระดูก มามาเยอะมากเลย นะคะ ในช่วง กรกฎาสิงหา ในช่วงกรกฎาสิงหานะคะ แล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็น ช่วงปลายปีเลยที่อาจจะมีในเรื่องของอาการมึนหัวลำไส้อักเสบโรคกระเพาะนะโรคที่เกี่ยวกับอาการมวลน่ะ มวนหัวมวนท้องมวนพักผ่อนไม่พอค่ะ ใช้สมองหนักเกินไปมีผลกับส่วนต่างๆของร่างกายทุกส่วน เพลาๆมั้งนะ นะคะแล้วก็ในช่วงนี้ที่ต้องระวังก็คืออาการแบบ บ้านหมุนทำอะไรเร็วเกินไปนะคะดื่มน้ำเยอะๆนะคะเพราะว่าไพ่ธาตุน้ำขึ้นค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องของท้องผูกหรือเป็นตะกอนเป็นนิ่วเพราะฉะนั้นทานน้ำเยอะๆนะเฉลี่ยทานน้ำกันไปในแต่ละวันนะคะนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมีโรคกระเพาะบ้างกรดไหลย้อนบ้างเล็กน้อย นะคะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วมันทำให้เราเกิดโรคที่เราคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นได้เลยแต่มันส่งผลเยอะนะประมาณนี้นะคะ ที่ที่ที่หนักที่หนักสุดน่าจะเป็นช่วงอ๋อ กรกฎาสิงหาเนี่ยแหละอืมนะคะค่อนข้างต้องระวังมากนิดหนึ่ง มาดูโชคลาภนะคะโชคลาภของ ชาวกรกฎมาจากทางไหนบ้างนะคะ โชคลาภชาวกรกฎนะคะ มาจาก The Fool ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเป็นผู้ชาย รักอิสระและอินดี้มากๆเลยที่อยู่ใกล้ชิดเราเซลเอ่อ Queen of Cups ชาวธาตุน้ำค่ะมีนกรกฎพิจิก ผู้หญิง อวบๆผิวขาวนะคะคุณแม่แฟนคุณพี่สาวน้องสาวนะคะใจดีใจดีเป็นคนใจดีเป็นคนร่าเริงนะคะ เลขนำโชคเลขมงคลค่ะ สำหรับ ชาวกรกฎนะคะ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้านะคะ หนึ่งศูนย์ห้าค่ะ ไพ่ค่อนข้างตะมุตะมินะคะแต่ว่า ไพ่เซตเนี้ยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยในเรื่องของ เอ่อโชคลาภแล้วก็เลขนำโชคอะไรต่างๆเนาะนะคะ มาดูนางฟ้าออราเคิลนะคะแนะนำอะไรบ้างในช่วงครึ่งปีหลังนี้สำหรับชาวกรกฎในเรื่องธุรกิจงานเงินต่างๆเนาะนะคะ เอ่ออันนี้นะคะเป็นเทวดาไมเคิลนะคะเทวดาไมเคิลเนี่ยมาบอกว่าเป้าหมายต้องชัดเจนนะ เข้มแข็งจากภายในนะ เข้มแข็งจากภายในอย่าแข็งกร้าว เข้มแข็งในการที่จะทำเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จมั่นใจในตัวเองบางทีเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองเราอยากให้คนมารักถ้าเราไม่ให้อันนี้เขาเขาจะรักเราเหรออะไรอย่างเงี้ย โปรดมั่นใจในตัวเองเพราะคนที่เขารักเราจริงเขาจะไม่ให้เราลดคุณค่าเขาจะไม่ร้องขออะไรจากเราเขาจะมีแต่ให้ อืม นะคะ ประมาณนี้ให้คุณเห็นคุณค่าตัวเองและมั่นอกมั่นใจ เข้มแข็ง เป้าหมายชัดเจน แล้วจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองเลยนะ นะคะ Celebration ค่ะ การเฉลิมฉลองสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นส้มคิดว่าในหลายๆคนจะมีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จนะเนี่ย เพราะว่าอันนี้ค่ะ มีหนึ่งเหรียญ เพราะฉะนั้นมีรถมีบ้านใหม่ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่แต่งงานนะคะหรือเป็นเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ ธุรกิจใหม่ การเปิดร้านใหม่อะไรเงี้ย มันมีการเฉลิมฉลองอะ ตำแหน่งตำแหน่งใหม่ ได้เลยนะคะ มีความสุขเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ Chosen นะคะ คือให้คุณทำอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องที่ดีๆ แล้วแตกต่างจากคนอื่นเพื่อหากิมมิคเฉพาะตัวนะ หาอัตลักษณ์เฉพาะตัวให้ได้นะคะ การที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จคือธุรกิจเนี่ยมันทำเนี่ยเหมือนกันได้ แต่ว่าพยายามหาอะไรที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองอะนะคะ เอามาใส่ไว้เพื่อที่จะสร้างความโดดเด่นให้เกิดการจดจำประมาณนี้เลยนะคะ ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนหรือธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ บางทีการที่เราเป็นตัวของตัวเอง งัดในสิ่งที่มันดีๆไม่ได้เดือดร้อนใครอะ present ออกมาจะดีมากๆค่ะนะคะ ขอบคุณชาวกรกฎนะคะ ขอให้ชาวกรกฎทุกคนนะคะ มีหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้านะคะ ประสบความสำเร็จ แล้วก็ร่ำรวยมีโชคลาภนะคะ อย่างที่ไพ่ขึ้นดวงขึ้นเลยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ